สวัสดีครับผมเล็กนะครับจากอสังหาเพื่อการลงทุนนะครับจะตามในเพจของ Facebook หรือว่าใน YouTube ก็ได้นะครับผมจะพามาดูแปลงที่ดิน ที่อำเภอนครหลวงนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับอีกแปลงหนึ่งแปลงนี้นะครับผม จะมีพื้นที่อยู่6ไร่นะครับไร่ละ 500,000 บาท เดี๋ยวผมสลับกล้องให้ดูด้านนู้น นี่นะครับแปลงที่ดินจะอยู่ตรงนี้นะครับผม พื้นที่6ไร่นะครับจะยาวเข้าไปถึงตรง หลังโรงงานตัวนั้นนะครับเป็นแนว ด้านข้างก็จะเป็นเส้นนี้นะครับแล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็น เส้นเรียบกับตัวถนนเส้นนี้นะครับ ถนนเส้นนี้วิ่งเข้ามาจาก ถนนทางหลวงหมายเลข33นะครับผม มาจากเส้นนี้เส้นใหญ่เส้นนู้นจะเป็น เส้นทางหลวงหมายเลข33นะครับเส้นนู้นนะครับ เลี้ยวเข้ามาในซอยนี้นะครับผม แปลงที่ดินก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหน้าแปลงก็จะมีเป็นคลองส่งน้ำนะครับผม คลองส่งน้ำด้านหน้าแปลง แปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมสวยเลย6แปลงเอ้ย6ไร่ครับไม่ใช่6แปลง ขายไร่ละ 500,000 บาทนะครับผม ถนนเส้นนี้นะครับ ลุงที่อยู่ตรงบ้านตรงนี้นะครับเป็นลุงในพื้นที่นะครับเขาบอกว่าเส้นนี้นะครับถนนกำลังจะ ขยายให้กว้างขึ้นนะครับผมแล้วก็จะมีไฟฟ้าขยายวิ่งผ่านมา เพราะด้านหลังเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปข้างในจะมีเป็นโครงการ ของ โรงงานไฟฟ้า จะมาก่อสร้างขึ้นนะครับผม คาดว่า ราคาน่าจะปรับขึ้นอีกเยอะนะครับถ้าเกิดว่ามีโรงไฟฟ้าสร้างเสร็จขึ้นมาแล้วก็ถนนขยายใหญ่ขึ้นมีไฟฟ้า เข้ามาถึงเนี่ยผมว่าราคาน่าจะ ขึ้นอีกเยอะนะครับผม นี่นะครับ ถนนก็จะประมาณนี้นะครับรถมัน วิ่งสวนกันได้นะครับ แปลงที่ดินสวยนะครับแปลงเนี้ย นี่นะครับ พื้นที่รอบๆประมาณนี้เลย ถ้าสนใจจะเข้ามาดูที่ดิน หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ในเพจอสังหาเพื่อการลงทุนนะครับผม จะมีเบอร์ติดต่อของผมอยู่ ในเพจอยู่แล้วนะครับผม แปลงนี้นะครับ ด้านนู้นก็จะติดเป็นถนนทางหลวงหมายเลข 33 นะครับ เป็นถนนเส้นใหญ่นะครับ เข้ามาไม่ลึกนะครับ เข้ามาประมาณสัก 200 เมตรก็ถึงแปลงที่ดินนะครับผม โอเคนะครับ ถ้ายังไงสนใจจะเข้ามาดูพื้นที่ยังไง หรือสนใจจะขอรายละเอียดก็โทรมาติดต่อสอบถามก็ได้นะครับผม ผมเล็กนะครับ 0863136257 นะครับผม ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ